สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TechLifeNow อยู่ผมเตอร์นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำโปรแกรมที่นำภาพมือถือหรือว่าภาพจอของเราเนี่ยขึ้นไปบนคอมพิวเตอร์ได้โดยที่ไม่ต้องผ่านพวก HDMI หรือว่าอะไรเลยนะครับผมโปรแกรมตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับโปรแกรมที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า iMyFone MirrorTo นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะสามารถนำหน้าจอมือถือของเราแบบนี้นะครับผมสามารถขึ้นไปบนคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยผ่านสาย USB เพียงเส้นเดียวนะครับใครที่ต้องการจะแคปจอนะครับผมอัดหน้าจอหรือว่าจะเป็นการ stream เกมนะครับผมหรือว่าใช้งานมือถือบนคอมพิวเตอร์ Android ในส่วนของนำภาพบน Android เนี่ยไปใช้งานบนมือถือแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานเจ้าตัวนี้ในการเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานนำภาพต่างๆขึ้นไปบนคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับผมจะสามารถใช้งานยังไงได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับโอเคครับตอนนี้เราจะมี2หน้าจอด้วยกันนะครับก็คือหน้าจอคอมตรงนี้นะครับผมอีกหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอมือถือตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นภาพจริงๆจากตัวมือถือตัวนี้เลยนะครับผมก็ในการใช้งานเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวโปรแกรม iMyFone MirrorTo ตัวนี้นะครับผมเราก็ทำการคลิกเข้าไปนะครับผมเพื่อเริ่มการใช้งานของมันมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมหน้าตาโปรแกรมเนี่ยจะเป็นแนวตั้งนะครับผมอย่างที่เราเห็นตรงนี้เลยซึ่งในการใช้งานเนี่ยเราก็ทำการเชื่อมมือถือของเราเข้าไปนะครับผมอย่างอันนี้ผมก็เชื่อมเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะ ก็ ใครใช้ iPhone ก็เชื่อมต่อ iPhone เข้าไปนะครับผมใครใช้ Android ก็เชื่อม Android เนาะ โอเคหลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วแบบนี้นะครับผมก็จะทำการเลือกในส่วนของมือถือของผมนะครับผมอย่างอันนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของการที่ว่าเขาจะบอกว่าเป็น Android เป็น iOS นะครับผมอันนี้ผมก็เลือกเป็น Android ไปนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Android นะฮะก็เลือกไปเขาก็จะทำการ เลือกขึ้นมานะครับผมว่ามือถือของเราเนี่ยใช่ตัวนี้ไหม Poco F4 GT นะครับผมก็เรียกว่าโอเคไปนะครับเขาก็จะทำการ เรียกว่ารอให้เราประมวลผลนิดนึงนะครับผมในส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติมของตัวมือถือเนาะอย่างอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมเมื่อเขา detect เนี่ยว่าตัวมือถือของผมเป็น Poco F4 เนี่ยก็จะเป็นเครือ Xiaomi นะครับเขาก็จะมีการให้เราไปตั้งค่าในส่วนของUSB เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับผมเราก็สามารถทำตามขั้นตอนของเขาไปได้เลยว่ากดเข้าไปตรง All Spec Version นะครับผมเปิดในส่วนของ Developer Mode แล้วก็มาเปิดในส่วนของข้อ8 90อะไรตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะใช้งานนะครับผมในส่วนของการ stream ภาพขึ้นไปได้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของการตั้งค่า Developer แล้วนะครับผมก็จะไปเปิดในส่วนของ USB Debug นะครับผมเขาก็จะมีการเตือนเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็โทรศัพท์ทุกเครื่องเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะเตือนแบบนี้นะครับแล้วก็รอจนครบเวลาหรือว่าอะไรกันไปนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อเนาะแล้วก็กดโอเคไปนะครับทีนี้เนี่ยหน้าจอมันก็จะเด้งมาเป็นแบบนี้นะครับดูขั้นตอนให้ดีแล้วก็เชื่อมต่อเปิดให้ครบทุกส่วนนะครับผม พอมันเพิ่มมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ เพื่อขอในส่วนของการตั้งค่า นี่ loading แล้วจะเห็นว่าภาพขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูความ real time ของในส่วนของการใช้งานนะครับผมอาจจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพจอหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะเป็นภาพมือถือผมเครื่องหนึ่งเราจะดูพร้อมกันนะกดปุ๊บมาเลยนะครับ เลขเนี่ยเรียกว่าเด้งเรียกว่าแทบจะ real time เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกด clean up นะ3 2 1ไป นี่นะครับก็เรียกว่า real time แบบแทบจะ 100% เลยนะครับผมแบบไม่มีปัญหาเลยแล้วก็ภาพเนี่ยมาเป็นแบบ60 เฟรมด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยเขาจะมีการใช้งานเพิ่มเติมได้เช่นถ้าคุณอยากจะใช้เมาส์หรือว่าไม่ใช้เมาส์คุณสามารถเปิดปิดได้นะครับในส่วนของคีย์บอร์ดเนี่ยคุณสามารถที่จะเริ่มในการใช้งานได้นะครับผมว่าเอ้ยคุณจะใช้งานอะไรยังไงนะครับผมตั้งคีย์บอร์ดให้เป็นยังไง sensitive เมาส์ยังไงคุณเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการแคปหน้าจอนะครับผมหน้าจอนี้ไปนะครับผมเขาก็จะแคปจอให้เรานะครับผมแล้วก็จะมีการปิดล็อกหน้าจอนะครับผมแบบผ่านตัวโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะเห็นว่าเมื่อผมกดเนี่ยหน้าจอจะมืดลงนะครับผมก็เป็นการเวลาเราไม่ใช้จอหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับผมแต่ว่าจอนี้จะยังโชว์อยู่เนาะแล้วก็จะมีการ record ในส่วนของวิดีโอนะครับผมหรือว่าอัดจอนั่นเองนะครับก็สามารถทำผ่านโปรแกรมนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะกดอัดให้ดูนะอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นการ stream นะครับผมตรงนี้ก็จะสามารถเอาภาพจอต่างๆเนี่ยของเราไปผ่านโปรแกรมอย่าง Zoom Microsoft Teams Skype ต่างๆได้นะครับผมเพื่อโชว์หน้าจอของเราให้คนที่ร่วมประชุมกับเราเนี่ยได้เห็นจอของเราได้นะครับก็สามารถ stream ภาพหน้าจอได้แล้วก็ไมโครโฟนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะต้องการ ที่จะ live stream อย่างเช่นบางคนอาจจะอยากเล่นเกมนะครับผม stream เกมแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ ใส่ในส่วนของ Stream Key นะครับผม Stream Server ต่างๆเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะ live stream หน้าจอของเราออกไปได้นะผมก็สามารถเลือกไมโครโฟนได้แล้วก็เลือกภาพที่จะต้องการ stream ออกไปได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวแล้วก็มีในการกดเต็มหน้าจอแบบนี้นะครับผมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกดย้อนกลับกดอะไรอย่างนี้นะครับผมในส่วนของหน้าตั้งค่าแต่ว่าผมเข้าแล้วผมต้องการจะออกผมก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งค่าในส่วนของการอัดหน้าจอนะครับผมหลักๆคลิปนี้เราจะเน้นในส่วนของการอัดภาพหน้าจอเพื่อที่จะเซฟไปในส่วนของการ live stream หรือว่าอัดคลิป cast เกมต่างๆนะครับผมก็เราต้องมาในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับในส่วนของภาษาเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกหลายๆภาษานะครับผมแต่ว่าหลักๆเราก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของเวอร์ชันที่เป็นฟรีเนี่ยเขาจะมีลายน้ำนะครับผมตรงนี้ไม่สามารถที่จะเลือกแบบผมได้นะแต่ถ้าคุณเสียตังค์ซื้อแล้วเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะให้มีลายน้ำหรือเปล่านะครับผมสำหรับตัวชื่อโปรแกรมถ้าเราไม่ต้องการแล้วก็กดเลือกเป็น no ไปนะครับผมคุณภาพของภาพเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะต้องการเท่าไหร่นะผมอย่างผมเนี่ยอยากเลือกเป็นสูงสุดเลยผมก็เลือกเป็น Highest นะครับผมในเรื่องของเสียงเนี่ยจะมีในส่วนของ การรับเสียงทั้งหมดหรือว่าเอาเสียงเฉพาะตัวเครื่องนะครับผมก็เลือกเป็นทั้งหมดเผื่อในการที่จะอัดหน้าจอหรือว่า live stream ต่างๆนะผมก็สามารถทำได้ตรงนี้เลยนะครับการแคปจอเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นประเภทไฟล์แบบไหนนะครับเลือกว่าเราต้องการที่จะเซฟภาพไปไว้ที่ไหนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเลยนะแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาในส่วนของ Screen Record นะครับผมว่าเราจะให้มันอัดภาพไปที่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการตั้งความละเอียดนะครับผมสูงสุดได้ที่ 1080p นะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยเลือกได้สูงสุดที่ 60 เฟรมเช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับประเภทไฟล์เนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะเป็น MP4 MOV FLV นะครับผมในที่นี้เนี่ยผมขอเลือกเป็น MP4 แล้วกันนะเลือกที่ที่ไฟล์เนี่ยจะไปลงได้นะครับผมอย่างตรงนี้เนี่ยผมต้องการเลือกให้ไฟล์เนี่ยไปลงอยู่ที่ไดรฟ์ D นะครับผมก็เลือกไปเขาก็จะเซตไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น shortcut ต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อที่จะ shortcut เนี่ยกดยังไงนะครับผมก็สามารถเซตตรงนี้ได้หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จหมดแล้วเนี่ยผมจะกลับไปที่หน้าแรกนะครับผมก็จะเห็นเป็นจออย่างนี้นะแล้วผมก็จะทำการอัดหน้าจอนะครับผมทีนี้เนี่ยผมจะอัดหน้าจอเดี๋ยวผมจะลองเป็นเกมง่ายๆแล้วกันนะครับอย่างเป็นในส่วนของ Apex แล้วกันนะครับ เราจะลองอัดเลยนะ อย่างนี้นะครับผมมันก็จะเปลี่ยนแนวนะครับผมไปเป็นจากแนวตั้งมาเป็นแนวนอนให้นะฮะในส่วนของหน้าตาตัวโปรแกรมนะครับผม เราก็ทำการอัดได้เลยนะครับผมตรงนี้กดอัดปุ๊บมันก็จะนับ3 2 1มันก็จะเริ่มอัดแล้วนะครับเราจะเห็นเลขเวลาตรงนี้นะครับผมว่ามันอัดไปกี่วิกี่นาทีตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองอัดคร่าวๆกดพวกหน้า setting ให้ดูนะจะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยเป็น real time เลยนะครับผมกดอะไรมันก็ไปอย่างนั้นเลยนะเนี่ยอย่างผมกดในส่วนของปิดนะครับผม ปุ๊บนี้ เนี่ย real time เลยนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วทันใจนะครับผมแล้วก็อันนี้ผมจะเล่นโดยบนเครื่องนะแล้วก็อัดภาพอย่างเดียวนะครับซึ่งในการใช้งานเนี่ยอย่างตอนนี้เราอัดไปประมาณ 29-30 วิแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองกดในส่วนของหน้าพวกนี้ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีการ เลื่อนที่แบบ ต่อเนื่องแล้วก็ real time เลยนะครับผมไม่ว่าเราจะอัดจอยังไงเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าตามนั้นเป๊ะๆเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลองสักโหมดหนึ่งแล้วกันนะเป็นโหมดแบบ Team Deathmatch แล้วกันนะครับ อย่างนี้ ก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยเราจะเห็นภาพตลอดนะครับผมแล้วก็จะมีความ real time ตลอดด้วยนะครับในการอัดอะไรต่างๆก็จะเห็นว่ามันไปตลอดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองดู footage นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองหยุดอัดนะแล้วไปลองดู footage นะครับผมที่เขาอัดมาได้เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยเป็นไฟล์ที่เป็นเลขภาษาไทยนะพอเรากดเข้าไปนะครับผม เขาก็จะเป็นไฟล์แบบนี้ขึ้นมาให้นะครับนี่ ค่อนข้างที่จะชัดเลยนะเรียกว่า แบบความละเอียดเดียวกับหน้าจอเลยนะครับผมก็ชัดเจนดีมากๆนะครับผมใครที่นำไปแคสเกมเนี่ยผมว่าตัวนี้เหมาะแน่นอนนะครับผมในการใช้งานแคสเกมต่างๆนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการทดสอบการใช้งานนะครับผมในส่วนของการอัดหน้าจอนะครับผมอันนี้ผมก็ลอง ให้มันต่อเนื่องไปนะก็ยังเห็นว่าภาพเนี่ยเมื่อกี้เราทำอะไรต่างๆภาพก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมแบบมันก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยเนาะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมตัวหนึ่งเลยผมแนะนำสำหรับทุกคนเลยนะครับผมในส่วนของการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับผมสำหรับตัว MirrorTo นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการใช้งานเจ้าตัว MirrorTo เนาะก็เนี่ยอย่างอันนี้ผมออกแอปมาปุ๊บเขาก็จะปรับมาเป็นแนวตั้งให้เลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายและสะดวกนะครับผมการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียลไทม์อย่างที่บอกไปนะครับก็ลองใช้งานกันดูว่าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้ไหมหรือว่าคุณตอบโจทย์กับการใช้งานการอัดจอแบบนี้หรือเปล่านะครับผมก็จะได้ใช้งานกันแบบตอบโจทย์นะผมก็ลองพิจารณากันดูกับโปรแกรม MirrorTo นะครับผมจากทาง iMyFone คลิปนี้ผมลากันไปก่อนหวังว่าเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ